ไปดูเหตุคนร้ายค่ะทำทีติดต่อซื้อรถบิ๊กไบค์นัดเจ้าของรถขอลองขี่ด้วยนะคะพอคร่อมรถได้ก็สตาร์ทรถแทนที่จะทดสอบรถนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าบิดรถหลบหนีไปค่ะ วันนี้โลกออนไลน์มีการแชร์ขอความช่วยเหลือจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะหลังจากที่ถูกขโมยรถบิ๊กไบค์ไปต่อหน้าต่อตาผู้เสียหายได้โพสต์ขายรถบิ๊กไบค์คาวาซากินินจาสีเขียว 250 ซีซีต่อมาคนร้ายได้ติดต่อผ่านทางแชททำทีมาขอซื้อแล้วก็มาขอลองขี่ด้วยค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่จะขับหนีไปต่อหน้าต่อตาของผู้เสียหายเลยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมาย่านตากสินเจ้าของรถขอความช่วยเหลือหากผู้ใดพบเห็นนะคะแจ้งเบาะแสนำรถมาคืนได้มีค่าเหนื่อยให้ด้วย 10,000 บาทค่ะและหลังจากนั้นผู้เสียหายไปเจอคนร้ายเข้าค่ะแล้วก็มีการขี่รถไล่ล่ากันแบบนี้เห็นไหมคะ
ค่ะ อืม
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตามรถของตัวเองนะคะแต่ว่าคนร้ายสามารถหลบหนีไปได้โดยผู้เสียหายระบุว่าเส้นทางสุดท้ายที่คนร้ายขี่หนีก็คือมุ่งหน้าไปทางเจริญกรุงนอกจากนี้ผู้เสียหายยังระบุต่ออีกว่าไล่ล่ากันตอนช่วงเย็นค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคนแจ้งมาอีกค่ะว่าไปพบคนร้ายที่ปั๊มน้ำมันพีทีเอกมัยซอย 6 เวลา 2 ทุ่มครึ่งคนร้ายมาเติมน้ำมันโดยไม่จ่ายเงินมาวาง ATM ไว้แล้วก็ขับหนีไปเลยนี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเขาแจ้งมา
ค่ะ อ่ะ
เป็นรถที่ขโมยเขามาด้วยนะคะขโมยมาไม่พอมาเติมน้ำมันแล้วก็ยังไม่จ่ายเงินอีกด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ย้ำอีกทีนะคุณผู้ชมล่าสุดที่เจอนี่คือปั๊มน้ำมันพีทีเอกชัยซอย
ค่ะ
6 ตอน 2 ทุ่มเดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะว่าหลังจากนี้ทางเจ้าที่ตำรวจนะคะจะเร่งติดตามยังไงนะฝากด้วยนะคะ รถแพงนะคะ
รถแพงเป็นบิ๊กไบค์โอ้โห
กำลังจะขายเลยอยู่ๆขี่ชิ่งหนีไปเลยนะคะเราเป็นเจ้าของก็โหใจแป้วเลยนะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะให้กับทางเจ้าที่ตำรวจแล้วก็พี่เจ้าของรถด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันก้าวเข้าสู่ผู้ติดตาม 2 ล้าน Subscribe และไม่พลาดติดตามข่าวสารสำคัญ อย่าลืมกด Subscribe YouTube Matichon TV นะครับ